ระวัง ไป
โอ้ เลยเขากำลังจะเริ่มวิ่งแล้วอ่ะเท้านี่ตรงเดวเลยอ่ะ ใช่เขาแบบตั้งแถวกันตรงเป๊ะมากเลยนะ ใช่
ระวัง ไป
โอ้ไปแล้วโอ้ยเร็วสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยเร็วมากเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆมองตามทันกันหรือเปล่าครับทุกคน นี่คือกีฬาวิ่ง 31 ขาสามัคคีที่ต้องใช้นักกีฬาวิ่งถึง 30 คน พวกเขาวิ่งกันได้เร็วแล้วก็พร้อมเพรียงกันมากๆทำกันได้ยังไงอ่ะ วันนี้เราเรนเจอร์ต้องมาหาคำตอบกันให้ได้เลย เก่งมาก ยอด
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เราว่าท่าวิ่งแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องวิ่งนะ
ก็ทำทั้งหมดแหละ
มาแขน ขาห้ามงอขึ้น
ว่าแต่ระหว่างวอร์มเราคุยกันไปด้วยดีกว่าว่าแบบคิดว่าแบบไอ้พวกเนี้ยเขาวิ่งกันยังไง
อาจจะวิ่งเป็นจังหวะหรือเปล่าอาจจะ
แบบเขาแบบซ้อมแล้วเขาก็แบบเดินไปก่อน ไม่แน่นเลย แต่รู้สึก
พี่ว่ามันดูทรมานมากเลยนะฟังนะหนึ่งขาข้างนี้จะต้องขึ้นหนึ่งขาข้างนี้จะต้องไปด้านหน้า
โอ้โห
หนึ่ง แล้วลง
แล้วก็วาง
ส่วนสอง
แล้วก็ขึ้น
ก็ จะไปกัน พร้อมนะ
โอเค
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
โอ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็ว
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2เฮ้ยแต่ถ้าเรา
เก็บไว้
โอเค3 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
โอ้โหเป็นไงเรนเจอร์
ไม่ไหว
เหนื่อยปะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากแต่ดูแล้วพอจะนึกกันออกเลยใช่ไหมว่ากีฬาวิ่ง 31 ขาเนี่ยต้องทำยังไง
เริ่มนึกออก
เริ่มนึกออกใช่ไหมงั้นพี่โต๊ดว่าเราลองทดสอบโดยการวิ่งในระยะ 10 เมตรแล้วก็จับเวลาเหมือนนักกีฬาจริง ๆ เลยดีไหม
10 เมตรไม่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยเลย ลองดูลองดูโอเคไหม
โอเคค่ะพี่โต๊ด
เราไปเตรียมตัวกันตรงนู้นกัน
โอ้โห
ค่อยๆตีกันมาตีกันมา ตีกันมาโอเคทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ ย่อ
1 2
1 2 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 1 2
โอ้ ทำเวลาไปได้ทั้งหมด10 วินาทีครึ่ง
โห
ในระยะ10 เมตร
มันช้าไปนะก็รู้สึกว่ายังช้าอยู่เลยนะเพราะดูในคลิปแบบแค่8 วิอะแล้วแบบมีคนตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะ
พี่โตเข้าใจว่ามันไม่ง่ายเลยนะวันนี้เนี่ยพี่โตเลยเตรียมเซอร์ไพรส์มาเป็นตัวช่วยในการวิ่งสำหรับพวกเราด้วย ขอเบิกตัวทีมเรนเจอร์เสริมกำลัง มาแล้วมาแล้วเป็นไง
ที่เวลาวิ่งกันเมื่อกี้4 คนเป็นยังไงบ้าง
เราคิดว่านะคนที่อยู่ตรงกลาง2 คนคือตองเจกับดีนาน่ะต้องยกขาสูงกว่านี้หน่อยนึง
ก็อาจจะต้องเอาให้มันหลวมกว่านี้นิดนึงมันจะได้สะดวกกว่า มันดูแน่นไป
ใช่
แต่เมื่อกี้ก็ทำได้ไม่เร็วนะ
ใช่
เอาล่ะพวกเราเรนเจอร์พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
กีฬาวิ่ง31 ขา มีจุดเริ่มต้นมาจากกีฬาวิ่ง3 ขา ที่ใช้คนเพียงแค่2 คนก่อนจะพัฒนากลายมาเป็นกีฬาที่ต้องใช้นักกีฬามากถึง30 คน ผูกขาต่อกันในแนวหน้ากระดานและร่วมแรงร่วมใจออกวิ่งในระยะ50 เมตร กีฬาชนิดนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในโรงเรียนประถมศึกษาของประเทศญี่ปุ่น มีการจัดแข่งขันทุกปี และแพร่หลายเป็นกีฬาระดับโลก ที่มีการท้าทายสถิติความเร็วอยู่เสมอ โดยสถิติโลกปัจจุบันอยู่ที่ 8.41 วินาทีเท่านั้นเร็วมากๆประเทศไทยเองกีฬาวิ่ง31 ขาก็จะเป็นกีฬาระดับประเทศ ที่มีการคัดทีมตัวแทนจากโรงเรียนประถมศึกษาทั่วภูมิภาคมาแข่งขันกัน และทีมนักกีฬาวิ่ง31 ขาของโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์ที่พวกเราเจอในวันนี้ก็จัดเป็นท็อป 10 ของประเทศไทยเลยนะธรรมดาซะที่ไหน
509 5 37 628 516 654อ้าวเป็นไงเด็กๆ
ครับก็จากที่ลองเมื่อกี้คือแบบว่าเหนื่อยแล้วก็แบบยากมากเลย
การจัดตำแหน่งตรงนี้ใช้ความเร็วใช้ส่วนสูงเป็นตัวกำหนดนะครับเดี๋ยวเรามาลองก่อน น้องพอ ควรที่จะเป็นผู้นำที่อยู่ตรงกลางนะครับน้องพออยู่ตรงกลางนะ
โอ้
น้องจุ๊บ จุน้องจุต่อจากน้องพอครับ ดีนานน้องดีนานดีนานไปอยู่ข้างซ้ายของ จุพอ นะครับ แล้วก็ต้องเจคนไหนเอ่ยต้องเจถัดมา ดีนานนะครับ ปันปัน ปันปันอยู่ฝั่งนู้นลูกต่อจาก ไกด์ ไกด์คนไหนครับไกด์ไกด์อยู่ถูกต้องแล้วตรงนั้น นะครับเกต เกตต่อจาก ปันปันลูก แล้วก็แทนลูกแทนตรงไหนโอเคแทนอยู่นู่นแล้วก็เทลิสก็ต่อจากโมเด็มได้เลย นะครับเพราะความเร็วใกล้เคียงกันนะ เพิ่มความกระฉับกระเฉงนะครับครูอยากให้พวกเราถอดรองเท้าจะถนัดกว่าแล้วก็จะมีความเร็วกว่าเอาถุงเท้าไว้ด้านข้างเอาไว้ตรงนี้เลยไว้ตรงนี้เลย กางออกมา แล้วก็เอาขาที่ชิดกันรวมเลยครับ ทีนี้ใช้มือขวา กอดหัวไหล่เพื่อน มือซ้ายกอดเอวนี่ไม่ต้อง ครับกอดเอวเพื่อนครับ มือขวากอด ครูจะให้พวกเรานับด้วยการยกเข่า1 2ขาสองลูกขาสองยกค้างไว้ ต้องพร้อมลง3 4 5 6พร้อมกันลูก ใน11ขานี้มีขาไหนเป็นขาคู่บ้าง เราใช้ขานั้นเป็นขาถอย ถอยขาคู่ ทำไมต้องถอยขาคู่เราจะใช้ขานี้เป็นขาวิ่งขาแรก และมีอีกหนึ่งคำสั่งต่อจากนี้ก็คือระวังให้เราย่อตัว โน้มตัวมาหน้าเงยหน้าไว้เงยหน้าลูกเงยหน้าถอย ขาคู่ ระวัง ยืดตัวหนึ่งเนยหนึ่งเลย1 2ต่อเนื่องเลย
3 4 5 6
<laughs> โอเคโอเคลุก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  เดี๋ยวเราจะมาลอง วิ่งกันเลย โอเคไหม วิ่งเลยนะ ถอย ขาคู่
1 2
ระวัง ยก
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2โอ้ย
เดี๋ยวเราจะลองวิ่งกันเต็มพื้นที่เลยนะครับให้ยาวๆเลยนะอยู่ยาวๆเลยนะถอยขาคู่
1 2
สวย ระวัง
1 2
ไปเลยลูกยาวเลยเดินเลยเดินเลยดันเลยพอเลยไปเลยพอไปเลยลูก พอไปพอไปแทนขึ้นมานั่นแหละยกเข่าลูกยกเข่ายกเข่า พอเดินอีกพอเดินอีกแทนเดินอีก นั่นแหละ ไป เดินขึ้นอีกใจ
1 2 1 2
โอ้โห โอ้โหระวัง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  เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมสุดยอดมากทุกคนปรบมือให้ตัวเองก่อน โอ้โห ทีนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าอะไรที่ทำให้เหล่านักกีฬาวิ่งเนี่ยเขาวิ่งไปพร้อมๆกันด้วยความเร็วได้
ครับผมค่ะ
รู้แล้วใช่ไหมโอ้โห ถ้ารู้กันขนาดนี้แล้วเนี่ยจะไม่ลงสนามจริงกันได้ยังไง เพราะว่าตอนนี้เหล่านักกีฬาวิ่ง 31 ขาโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์กำลังรอพวกเราอยู่พร้อมที่จะประชันฝีเท้ากับพวกเขาแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
นี่เลย
โอ้
ก่อนออกวิ่งต้องเตรียมความพร้อมฮึบฮึบ ยืดเส้นยืดสาย โอ้ยแต่ตอนนี้ดูท่าจะไม่พร้อมถ้าร่างกายไม่พร้อมสมองต้องพร้อม มาคิดกันดูซิว่าถ้าทีมวิ่ง31ขาของเรามีนักวิ่งที่รูปร่างต่างกันแบบนี้ โอ้โห จะจัดแถวนักวิ่งยังไงล่ะเนี่ย มาลองออกกำลังสมองคิดวางแผนไปด้วยกัน แบบแรกเอาคนตัวใหญ่อยู่ตรงกลางทั้งหมดเอาคนตัวเล็กประกบข้าง แบบที่2เอาตัวเล็กอยู่ตรงกลางเอาตัวใหญ่ประกบเพื่อสร้างแรงยกตอนวิ่ง แบบที่ 3 สลับคนตัวเล็กกับคนตัวใหญ่คละกัน การทดลองนี้ต้องขอแรงทีมวิ่ง 31 ขามาทดสอบให้พวกเราดูไปกันเลย แบบแรกออกวิ่งแล้วครับ โอ้ยคนตรงกลางที่ตัวใหญ่กว่าขายาวกว่าพุ่งไปข้างหน้าเร็วกว่านักวิ่งตัวเล็กสองข้างวิ่งไม่ทันนักวิ่งตัวเล็กของเราปลิวไปแล้ว แบบที่2 3 2 1 ไป นักวิ่งที่ตัวโตด้านซ้ายและด้านขวาวิ่งนำและลากนักวิ่งตัวเล็กไปวิ่งไม่พร้อมกัน แบบสุดท้ายความหวังของหมู่บ้าน 3 2 1 ไป เย่เย่เย่ดีขึ้นเยอะการสลับนักวิ่งตัวเล็กและตัวใหญ่ทำให้เกิดการกระจายแรงในการวิ่งนักวิ่งตัวใหญ่ที่ประกบนักวิ่งตัวเล็กแบบสลับวางจะช่วยประคองเพื่อนที่ตัวเล็กและขาสั้นกว่าให้วิ่งไปได้ในจังหวะใกล้เคียงกันสุดยอดเลย ได้ออกแรง ฝึกความสามัคคี และใช้สมองคิดวิ่ง 31 ขาเป็นกีฬาสเต็มของจริงเลยนะ
หลังจากได้ฝึกฝนอย่างหนักนักวิ่งเรนเจอร์สก็ถึงเวลานำวิชามาใช้แข่งขันวิ่งจับเวลากับนักกีฬาตัวจริง โดยที่ทีมนักกีฬาโรงเรียนธนสิทธิอนุสรณ์จะวิ่งเป็นระยะ 50 เมตร ส่วนทีมเรนเจอร์สวิ่งระยะ 25 เมตรและมีโอกาสล้มได้ 2 ครั้งเพื่อตัดสินกันว่าใครใช้เวลาน้อยที่สุด
ยังไงพวกเราก็พร้อมสู้กับเรนเจอร์มาดิครับยังไงพวกเราก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกก็มาดิ
ถึงแม้ว่าพวกเราจะน้อยเราก็สู้ตายเหมือนกันนะ เราพร้อมสู้กับพวกเธออยู่แล้วแหละเอาข้อให้พวกเราด้วยนะ
โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครกันแบบนี้เนี่ย น่าชื่นชมมากๆแต่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาลุ้นกันโอเคไหม โอเคขอเชิญทีมโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์ประจำที่ได้เลย โอ้โห ลุ้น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 เอาละสำหรับทีมโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์ทำเวลาไปได้ทั้งหมด 9.35 วินาที โอ้โห ไหวไหมเรนเจอร์ โอเคอ่ะทีมนี้นะเดี๋ยวตามพี่โต๊ะไปเชียร์เรนเจอร์ตรงนู้นกันไปลุย มา
ถอยขาคู่
1 2
ระวัง ไป
ทีมเรนเจอร์ล้มไปอย่างน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะยังมีโอกาสอีกครั้ง
เข้าที่ ถอยขาคู่
1 2
ระวัง ไป
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
ถึงเวลาประกาศผลกันแล้ว เมื่อกี้ทีมโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์ทำเวลาไปได้ 9.35 วินาที ทีมเรนเจอร์ทำเวลาไปได้
โอ้ยพี่ต้นประกาศสถิติ
15 วินาที โอ้โหทีมธนสิทธิ์อนุสรณ์ชนะไป
ขอใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ซ้อม
<laughs> และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่เกิดขึ้นจากความคิดอันยอดเยี่ยมของน้องๆที่น่าทึ่งและน่าชื่นชมมากๆคราวหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุยค้นและผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีกอย่าพลาดนะครับถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
เข้าที่
1 2
ระวัง ไป
1 2 1 2 5 6 7 8 9มาสนุกคิดกันต่อกับคำถามนี้
วิธีการวิ่ง 31 ขา เวลาเข้าโค้งเลี้ยวกลับตัว จะต้องทำอย่างไร ส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers คำตอบที่ถูกต้องโดนใจ 3 คนแรก จะได้รับของที่ระลึก เป็นแมสผ้าและสายคล้องจากทางรายการ ไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลย และอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย
1 2 1 2 1 2